รู้หรือไม่ กล้วยปิ้งมีประโยชน์ทางสุขภาพมากกว่ากล้วยธรรมดา ประโยชน์ของกล้วยปิ้งมีดังนี้ ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง และมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก ในวันนี้สุดฮิปของเราได้นำกล้วยปิ้งแบบแช่แข็ง มาประชันกับกล้วยปิ้งแบบตลาดตามข้างทาง มาประชันกันว่าแบบไหนจะอร่อยมากกว่ากัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย กดไลค์กดแชร์ สู่ 1,000 Subscriber ไปกัน ว้าว เอโยสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนะครับสุดฮิปนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในรายการลวกลิ้นครับผมวันนี้ครับก็อย่างที่ว่ากันไปต้นรายการครับเราจะมาลองนี่ครับกล้วยปิ้งแช่แข็งครับกับกล้วยปิ้งแถวบ้านนะครับผมสำหรับของที่อยู่ในกล่องเจ้าตัวแช่แข็งนะครับก็จะมีนี่นะครับน้ำราดนะครับ แล้วก็จะมีไม้ให้นะครับแล้วก็มีเจ้าตัวกล้วยปิ้งนะครับ มาเดี๋ยวราดน้ำกันเลยดีกว่า นี่นะ โอ้โหกล้วยมันเนี่ยนุ่มมากเลยนะผมบอกเลย นุ่มแบบพอดีอ่ะหนึบๆด้วยนะบวกกับน้ำราดของเขานะอร่อยมากอร่อยแบบพอดีพอดีนะ เรามาต่อกันที่ตัวที่เราซื้ออยู่ที่แถวบ้านนะครับผมซื้อมา 20 บาทนะครับเขาก็จะแถมเจ้าตัวน้ำราดให้นะผมรู้สึกว่าปริมาณเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเยอะกว่าเจ้าตัวแช่แข็งนะฮะกลิ่นก็คือแบบหอมมากอ่ะเพื่อนๆมันแบบเพิ่งปิ้งเสร็จใหม่ๆเนาะ อุ้ยเหี้ยเกือบไปแล้วเกือบไม่ได้แดกนี่นะครับตัวทีเด็ดนะครับน้ำว่าวครับทุยน้ำกะทินะราดนะหอมมากเลยเพราะว่าเขาใช้ใบเตยด้วยนะ พอแล้วเดี๋ยวเยอะเกินไปนี่นะครับน้ำเยิ้มๆนะ สัมผัสโคตรดีอีกคำหนึ่ง ผมบอกเลยว่ากล้วยปิ้งกับน้ำกะทิเนี่ยเป็นสิ่งที่เข้ากันมากๆเลยนะครับถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบกินของหวานแบบชนิดไทยๆนะผมบอกเลยว่าต้องลองนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อแตกต่างตัวเนื้อกล้วยมันเนี่ยมันอร่อยไม่แพ้กันเลยครับแต่ว่าข้อเปรียบเทียบเนี่ยบางชิ้นเนี่ยมันจะมีความแข็งของเจ้าตัวกล้วยนะครับนิดนึงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบปิ้งเองเนี่ยแต่ว่าข้อดีที่ดีกว่าเจ้าตัวแช่แข็งนะครับนั่นก็คือความหอมแล้วก็ความสดใหม่นะครับผมรู้สึกว่ารสชาติความเปรี้ยวความหวานของเนื้อกล้วยเนี่ยก็ยังมีมากกว่านะครับส่วนเรื่องเจ้าตัวน้ำกะทินะครับน้ำกะทิเนี่ยผมรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี่ยของที่หาซื้อได้ตามทั่วไปนะครับมันจะอร่อยกว่านะเพราะว่าน้ำกะทิเขาเนี่ยใส่ใบเตยด้วยนะครับมันจะมีความหอมและความหวานที่แบบเข้มข้นลึกๆนะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราได้กินกล้วย2ชนิดนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันเลยนะครับว่าตัวไหนมันอร่อยกว่ากันนะครับโอเคนะครับตัวที่อร่อยที่สุดได้แก่ แบบสดครับผมบอกเลยว่าแบบสดนะครับมันอร่อยกว่านะเพราะว่าอุ้ยเหี้ยเอาใหม่ แบบสดเนี่ยมันอร่อยกว่านะครับเพราะว่ามันมีทั้งความหอมนะครับแล้วก็ความสดใหม่นะครับของเจ้าตัวกล้วยปิ้งตัวนี้นะส่วนเจ้าตัวแช่แข็งนะครับถามว่ามันไม่อร่อยเหรอมันอร่อยครับแต่ว่ามันแค่สู้เจ้าตัวมากินไม่ได้แค่นั้นเองนะครับถ้ามีทางเลือกผมก็จะเลือกตัวนั้นนะครับเจ้าตัวนี้มันก็อาจจะดีในแง่ที่แบบว่าอยากกินตอน ดึกๆอะไรเงี้ยแล้วคุณไม่ได้ซื้อไว้อะไรเงี้ยครับข้อแตกต่างก็จะมีข้อประมาณนี้ครับโอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดรายการลวกลิ้นของผมนะครับทุกวันเสาร์1 ทุ่มตรงนะครับแล้วก็คลิปอื่นๆอีกมากมายนะครับในช่องไปกับฮิมมากับฮิมนะครับโอเคครับทุกคนไว้เจอกันสวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บๆ